แขกรับเชิญของเราเป็นใครฮะท็อปต้อนรับปรบมือเขาหน่อยฮะ
มา แนะนำคุณเขียดครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าและวันเมนูวันนี้ของเรา
ครับผม
กับน้องเขียด
ครับผม
อะไรฮะ
ข้าวคลุกกะปิคุณย่าครับผม
วู้
วันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ข้าวคลุกคลุกกะปิอย่างเดียวครับพี่
มีอะไรฮะมีอะไรฮะ
มีข้าวหมูหวานด้วยข้าวหน้าหมูหวาน
ใช่ครับ
อ๋อข้าวหน้าหมูหวานด้วย
นะครับผม ใช่ครับผม้
โอ นะฮะหวานเป็นคนทำหรือเปล่าฮะ
อ่า อ่าคุณท็อปก็จะเข้ม
อ่าคนทำก็หวานนะ
ไอ
โอ้ยชิมได้ไหมครับ
้
ไม่ได้ฮะเบาหวาน
เออนี่เขาเตรียมมุกมามุกนี้เขาเล่นบ่อยพี่ว่าทรงนี้เขามาบ่อยแน่นอนเลยนะฮะอ่ะน้องท็อปครับแกะ
โอ้ ย ครับผม
unbox ให้กับทุกคนดูดีกว่าฮะ
นี่ฮะไม่พูดพร่ำทำเพลง
ข้าวคลุกกะปิคุณย่ากินกับคุณย่าทำไมต้องชื่อเป็นบุพการีหรือว่าบรรพบุรุษแบบอย่างนี้เพราะอะไรฮะยังไงฮะเล่าที่มาก่อนฮะ
ที่มานะครับ
ใช่ครับ
ครับ
จริงๆแล้วคือเมื่อก่อนเนี่ยคุณย่าจริงๆผมเป็นสูตรของคุณยายแต่ผมติดเรียกคุณย่าเนาะพอดีคุณยายเขาเสียไปนานละ
ครับ อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
ก็เลย
ครับ
ฮะฮะ
เรียกคุณย่าคุณย่ามาตลอด
ครับ
แล้วก็คุณคุณคุณยายแล้วกันผมเรียกคุณยายเนาะคุณยายเนี่ยเมื่อก่อนทำเป็นเหมือนก้นครัวอยู่ในวัง
อ่าอ่า อ่าทำก้นครัวด้วยนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ
ครับผม
อ๋อฮะ
แล้วก็เลยเอาสูตรมา
เป็นอ่ะ เป็นวังไหนฮะถ้าตอบวังสิงห์คำหรือว่าวังอะไรแถวนี้ฮะเลยนะฮะ
เนี่ยพี่เล่นก่อนนะผมกะจะเล่นแล้วเนี่ย
อ๋อโทษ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 
เอาใหม่ไหมฮะ
อ่ะเอาใหม่ขอพี่ว่าขออีกรอบพี่ว่าอีกรอบกันเลย ทำไมนะฮะ
อ่ะคุณยายนะครับทำงานอยู่ก้นครัวในวังนะครับ
ครับ โอ้แสดงว่านี่ต้องอยู่ในวังที่รับใช้แบบว่าอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบว่ายศสูงๆเลย
อ่าใช่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
วังไหนฮะ
โรงน้ำแข็งวังสิงห์คำ
เฮ้
เย้
อ่ะยังไงต่อฮะน้องเขียนฮะ
ครับผมแล้วก็เลยเอาสูตรมาดัดแปลงกันนะครับกับอ่าน้าด้วยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ครับ อ๋อว่าดัดแปลงกันแสดงว่าสูตรนี้เนี่ยถ้าเทียบเป็นอายุคุณผู้ฟังฮะน้องเขียนครับข้าวคลุกกะปิคุณย่าคุณยายเนี่ย
ใช่ ครับ
กี่ปีฮะสูตรนี้จากคุณย่าคุณยายของเรา
เจ็ดสิบกว่าปีครับ
นี่คือสูตรจากในวังเลยใช่ไหม
โห
ใช่ครับใช่ใช่
ต้นตำรับในวัง
วันนี้ไฮโซเลย
ใช่ครับ
แสดงว่าน้องเขียนได้กินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
อ่า
ใช่ครับได้กินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
จุดเด่นไฮไลท์นี่คือยังไงฮะที่น้องเขียนรู้สึกว่าชอบ รสมือของข้าวคลุกกะปิคุณย่าคุณยายของเราเนี่ยฮะ
เอ่อจริงๆไฮไลท์ของเรานะครับ
อืม
ครับ
ถ้าถ้าถ้าบอกว่าเหมือนที่อื่นไหมนี้
อ่า
มันอาจจะคล้ายๆแต่ไม่เหมือนแน่นอนเพราะว่าทุกอย่างผมทำด้วยเตาถ่านหมดเลย
ทำด้วยเตาถ่านเลย
ใช่ครับหมูตุ๋นหมู
โอ้โห หมู
อืม
หมูหวานเนี่ยฮะตุ๋นด้วยเตาถ่านเนี่ยใช้เวลาวันหนึ่งเต็มๆเลย
ตุ๋น ครับ ฮะ
โห
ทำไมต้องใช้เวลานานขนาดนั้น
คือมันหมูมันจะได้นุ่มฮะ
อ๋อหมูมันจะได้นุ่ม
ใช่เวลาเรากินเข้าไปมันจะได้ละลายใน
อ่า
ๆอ่
ปาก
อ่า
าเคี้ยวง่ายๆ
ใช่ครับใช่
จะได้สะดวกต่อเขาแล้วก็ต่อทุกเพศทุกวัยด้วยเด็กก็กินได้
ใช่แล้วข้าวครับข้าวนี้ก็อ่าเอากะปินะครับเป็นกะปิจากใต้จากระนอง
ครับ กะปิจากระนองอะ
ใช่ครับ
ระนองอะไปเอาเองเลย
โอ้ผมอยากเล่นมากเลยผมเสียสำเนียงไม่ได้อะ
ไม่ได้อะระ
เดี๋ยวมันจะติดเนอนะ
ระนองระ
<laughs> อร่อยแน่นอนนะพี่เบา
อ่า
ของเรานี่คือเอากะปิไปผัดให้มันหอมก่อน
อ๋อคือ
แล้วถึงจะเอาข้าวลงไปคลุกอีก
อ๋อ
คือใส่ใจถ้าเป็นสูตรชาววังเมื่อก่อนนะกลิ่นหอมไม่สำคัญแล้วก็ความเข้าเนื้อของทั้งเนื้อหมูหรือว่าจะเป็นตัวข้าวก็ช่างเนี่ยแสดงว่าสูตรของคุณยายเนี่ยข้าวคลุกกะปิเนี่ยใส่ใจทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็มีอะไรฮะ
ทีหนึ่ง ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
มาพร้อมชะอม
ชะอมครับเป็นไข่ชะอมทอด
ชะอมเอออ่ะ ครับ
อ่า
อ่ะ
เพราะว่าตอนแรกจริงๆแล้วมันจะเป็นไข่ ไข่เจียวฝอยนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่แล้วก็จะมีชะอมออกมาด้วยแต่คืออย่างเงี้ยเวลาชะอมเราใส่ลงไปในกล่องหรือว่าใส่ไปในบล็อกเนี่ย
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
มันจะเกิดมีกลิ่นนิดนึงบางคนจะไม่ค่อยชอบเราก็เลยแบบรวม
เออ
mix กันเข้าไปเลย
อ๋
อ๋อฮะ
แต่ถ้าใครไม่ชอบหรือว่ายังไงก็สามารถสั่งเป็นไข่ฝอยได้
อ กล่องนี้เท่าไหร่ถ้าข้าวคลุกกะปิเนี่ยว่าขึ้นชื่อว่าข้าวคลุกกะปิละนะ
ใหญ่ๆแบบนี้
ตอนนี้เราขายอยู่ที่ห้าสิบบาท
โอ้โอเคโอเค
ห้าสิบบาท
ใช่ห้าสิบบาทเท่านั้น
ไม่แรงไม่แรง
อืมอืม
ห้าสิบบาทเท่านั้น
แต่ก็ดูดูดูในอนาคตอาจจะขอเพิ่มนิดนึง
อ่า
อ๋อฮะ
เพราะว่า
วัตถุดิบอะไรอย่างงี้
ใช่ เพราะว่าน้ำมันก็จะเริ่มแพงขึ้นแล้ว
กินกับคุณย่ามีหน้าร้านไหมถามก่อน
อืม
ไม่มีครับ
ไม่มีด้วย
ตอนนี้ยังไม่มีหน้าร้าน
แต่มีแฟนเพจเนาะ
แต่มีแฟนเพจ
อ่า
ครับผม
แล้ว
คือเป็น artist ไม่อยากเปิดหน้าร้านเลย
ยังครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
อ๋อนะฮะที่ร้านมีเมนูอะไรไหมฮะนอกจากเนี่ยฮะ
<laughs> ครับผม
ตอนนี้ก็มีข้าวคลุกกะปินะครับ ข้าวหมูหวานแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอด
อืม ครับ อ่า
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเป็นสูตรโบราณ วันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เอามาด้วย
อ่
โอ้
นะครับ เป็นสูตรโบราณจริง
า
โบราณยังไง
ทำไว้นานแล้ว
อ่าใช่นะฮะ
ๆใช่ฮะ
ใช่
เป็นอ่าก๋วยเตี๋ยวหยักไย่นะฮะ
<laughs>
อ่า
อันนี้ข้าวหมูหวาน
อันนี้หมูหวานฮะข้าวหมูหวาน
อ๋อนี่ข้าวหมูหวานกล่องนี้ข้าวหมูหวานมีไข่ดาวแบบว่า
ฮะ อืมอืม
มีเดียมมีเดียมด้วย
ครับ
นะฮะแบบไม่สุก
แล้วเออแล้วสังเกตพี่ทั้งอ่าข้าวหมูหวานแล้วก็ข้าวคลุกกะปินะครับมีน้ำจิ้มนี่ด้วยคือแปลกมากอยู่ไม่เคยเห็นเลยเขาเสิร์ฟกับน้ำจิ้มนี้นะ
ยังไง อ๋อ ใช่
อันนี้คือน้ำจิ้มสามรส
น้ำจิ้มสามรส
อันนี้เป็นสูตรของที่บ้านเลย
อ๋อครบทุกรสเลยยกเว้นรสอร่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ
โอเคครับผ้ม
อ้าว
ถ้าเล่นถ้าเล่นตอบนี้ต้องเล่นอย่างนี้ฮะ
<laughs> อะไรฮะ
น้ำจิ้มของน้องเนี่ยฮะคุณผู้ฟังครับน้ำจิ้มสามรสเลยนะฮะ
ครับผม อ่า เอาเผ็ดเค็มหวานแล้วครับพี่
จืดชืดจางครับ
โอ้โห
หมดเลยฮะอย่าลืมหาน้ำอ่าเนี่ยฮะ
อ่าครับ
search ไปเลยนะฮะกินกับคุณย่าโปรไฟล์จะเป็นรูป
ใช่
background สีเหลืองอ่อนพาสเทล
อ่า
และมีคุณย่านะฮะใส่แว่นทรงแบบว่าจอห์นเลนนอนนะฮะ
จอเลน
เอาไม่ใช่คุณย่าแบบตาโตไม่ใช่เหรอ
อ่า อ่า big eye เป็นคุณย่าใส่
ใช่บิ๊กไอ
big eye นะฮะ
อ๋อไม่ใช่นะอ๋อใส่แว่นฮะ
อ่าเข้ามาเลยครับผมนี่หน้าเพจฮะสวัสดีครับทุกคนนะฮะ
อ่า อ่า
ขอบคุณที่ติดตามกันนะฮะใครที่อยากริมลองอาหารสูตรฉบับลับของคุณย่าสามารถสั่งได้ทางข้อความเลยยินดีนำไปส่งถึงหน้าบ้านขอบคุณจากใจยินดีให้บริการ
เนี่ย อ่า
อ่าต้องสั่งล่วงหน้าหรือเปล่าถามก่อนบางเม
สั่งล่วงหน้าครับ ล่วงหน้าวัน
กี่วันยังไง
คือเร็วสุดก็คือวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
วันหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างฮะพูดถึงรสสัมผัสหน่อย
เอาตัวข้าวคลุกกะปิก่อนมันต้องเป็นไฮไลท์
อ่ะ อ่ะเป็นยังไงบ้างฮะเป็นไง
กลิ่นนี่คือชัดมากฮะกลิ่นกะปิ
โอเคครับผมก็กะปิฮะ
นะครับผม อ๋อ
ครับผม
โอ้เนาะไม่ใช่น้ำพริกเผานี่เนาะเนี่ยอ่าที่ผมทานมาตลอดเนี่ยจะเป็นแบบว่ากลิ่นค่อนข้างแรง
อ่า อ่า
ซึ่งบางทีมันแรงไปจนแบบว่ามันมันกลิ่นมันเค็มมันแบบอะไรแบบมันฉุนไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเจ้านี้เนี่ยเขาจะออกแนวแบบลีนๆพี่รู้สึกได้เลยคือมันจะแบบมันจะกลิ่นมันจะไม่ไม่แรงมาก
อ๋อ ลีนเหรอ คือเป็นกลิ่นผู้ดี
อ่าใช่ใช่
สรุปอย่างนี้เลย
ข้าวเนี่ยนะคือบางเจ้าเนี่ยหลายๆเจ้าคือแฉะข้าวแฉะ
อ่า อ่าไม่ใช่ชอบแบบแฉะๆเราอะปกติ
อ่ะ ก็แบบชอบแบบช่ำๆอ่าอ่า
แห้งๆเพราะ อ๋อถ้าแบบแห้งๆปกติน้องบอกว่ามันไม่ลื่น
ครับ
ใช่เวลากินเข้าไปมันต้องกินน้ำตาม
อ๋อกินน้ำตาม
ครับผม
อ่านะฮะเอาไปยังไงต่อฮะ
แล้วข้าวข้าวเรียงเม็ดสวยดีครับแล้วหนึบนะข้าวหนึบดีอะแล้วก็
อ่า อ่านะคือข้าวเรียงเม็ดสวย
พอทานกับหมูหวานแล้วเนี่ยเนี่ยต้องกินกับหอมหอมแดงด้วยที่เขาใส่มาให้
โอ้ยเนี่ยเรียกได้ว่าเอาพักพักเที่ยงอ่ะกินไปนั่งประชุมในห้องออฟฟิศอ่ะเรียบร้อย
อืม
เรียบร้อยหลับฮะ
อ่าอ่าทั้งหลับทั้งเลอนะฮะเออ
อืม ครับผม
เป็นยังไงฮะอะไรฮะ
อืม อืม อร่อยครับอร่อย
อร่อยนะ
หอมแดงตัดเลี่ยนดี
คือพี่ไม่เข้าใจว่าข้าวคลุกกะปิแบบว่าสูตรชาววังกับสูตรคนปกติที่เขาขายกันมันต่างกันยังไงท็อปว่า
อืม คือมันกินแล้วมันไม่เดือดร้อนคนข้างๆอ่ะพี่
อ๋อ
กินมันกินมันไม่ได้ฉุนอ่ะ
คือมัน
กินแล้วไปทำงานต่อได้อ่ะ
อ่ะเอาง่ายๆอย่างนั้นแหละเขาคัด
เออใช่ประชุมต่อได้สบาย
คัดสรรเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรทุกอย่างลดมาหมดแล้ว
ๆใช่ใช่แล้วก็กลิ่นกะปิอ่าที่มันไม่แรงอย่างนี้เนี่ยมันก็ดีต่อสุขภาพด้วยในเรื่องของโซเดียมที่ไม่เยอะเกินไปอะไรเงี้ย
อ๋อตายแล้วนักโภชนาการก็มา
ใช่พี่ <laughs>
ไข่ไข่จะอมเนี่ย
ชะอมชะอมอืม
เออจะอมเหมือนกันใช่
เนาะชะอมไหมหรือ
ถ้าน้องจะอมพี่ก็จะอม เออนะยังไงฮะ
อืม
เป็นยังไง
ชะอมนี่ใช้แบบยอดอ่อน
ยอดอ่อน
ไม่อ่าไม่ใช่ก้านแก่ๆเนาะ
อ่า
นุ่มอร่อยนะครับแล้วก็กลิ่นชะอมนี่
ครับ เป็นยังไงฮะ
จำเลย คือมันเข้ากับกลิ่นกะปิได้โอเคเลยเว้ย
อืม คือลงตัว ใช่ไหมฮะ
ลงตัวครับเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะลืมไปเขามีน้ำจิ้มมาให้นี่
ใช่ใช่ใช่ลองชิมน้ำจิ้มสิ คุณผู้ฟังก็ลุ้นอยู่ฮะว่าเมื่อไหร่มันจะกินน้ำจิ้มสักที
เนี่ย นะ <laughs> โอ
นะ
้
เป็นยังไงกินสามรสหรือเปล่า
กิน
ซีฟงซีฟู้ดอะไรกับเขาหรือเปล่า
โอ้ โอ้กินเปรี้ยวมาเลยพี่เสียยังเนี่ย
ยังยัง
ยัง
อ๋อ
ยัง
ยัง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 
หลอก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 อ่าดูตรงมันน่าจะเลี่ยน
อ่า
แต่ไม่เลี่ยน
ไม่เลี่ยนเลยเหรอ
ใช่โดยเฉพาะอ่าหมูหวานเนี่ยคือด้วยความที่ใช้สามชั้นไง
อ๋อ อ่า
มันก็จะเยอะ
อ่า
ครับ
แต่ว่าได้น้ำจิ้มตัวเนี้ยช่วยไว้เยอะเลย
ครับ
ชูรสมากทำให้แบบรสมันกลมกล่อมขึ้นมากนะครับแล้วก็อ่ามะม่วง
อ่า
หรือว่ามะละกอเนี่ย
มะม่วงครับมะม่วง
มะม่วงนะฮะโอ้แบบว่าเปรี้ยวแล้วก็ให้ texture ที่แบบว่ามีมิติมากขึ้นกรึบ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 แน่
อ่า คือมีอะไรมากขึ้น
โอเคอร่อยครับผม
อ่ะสรุปตอนนี้ถือว่าโดนเป็นข้าวคลุกกะปิชั้นดีในราคา
โดน
ห้าสิบ บาท แล้วก็เป็นสูตรเนี่ยจากต้นตำรับในวังที่คุณยายคุณย่าของน้อง
ครับผม
ครับ
เขียดเนี่ยทำมาตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็สืบทอดมาต่อถึงคุณพ่อ
ใช่ แล้วสำหรับใคร
ต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นเจนน้องด้วย
อ่าสำหรับใครที่ concern เรื่องกลิ่นนะครับกินแล้วแบบกูต้องไปฉีดน้ำหอมอะไรอย่างงี้ไม่ต้อง
อ่ากะปิ ไม่มีไม่มีนะฮะ
ครับผมก็ไม่ได้คลุกกะปิมาเลย
อ่ะ
ลอกลอกลอก
อ๋อโทษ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 
เขาแบบว่าสาย lean
อ่าใช่ใช่เอาเป็นว่ากินแบบง่ายๆนั่นแหละนะฮะแล้วก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมห้าสิบบาท
ดีครับ ครับผมอร่อยฮะอร่อย packaging ดีครับ packaging ก็ดีด้วย
แพ็กเกจก็ดีนะครับอ่ะข้ามไปเมนูต่อไปหมูหวาน
อืม หมูหวาน
เป็นหมูเป็นหมูสูตรเดียวกันนั่นแหละ
สูตรเดียวกันครับ
ใช่ไหมฮะ เราจะให้น้องเลิฟอีทท้อปปี้ของเราได้ชิมกันนะครับผมอ่ะสรุปแล้วเป็นยังไงฮะหมูหวาน
ครับผม อร่อยครับ อร่อยครับอร่อยก็คืออ่าสำหรับท่านที่ไม่ชอบข้าวคลุกกะปิ
อร่อย ครับ
นะฮะก็คือยังมีหมูหวาน
ใครที่อยากกินข้าวคลุกกะปิสูตรชาววังแล้วก็สูตรของคนภาคกลางนั่นแหละ
ครับ
นะฮะแบบว่าอาหารภาคกลางอร่อยอยู่แล้วฮะนะครับผมแล้วก็ได้อีก
ครับผม
feel หนึ่งนะครับ ราคาก็ไม่แพง ห้าสิบ บาทหมูหวานก็
อ่า
ห้าสิบนะฮะ
ห้าสิบครับห้าสิบ
ห้าสิบแต่ข้าวไก่อบเตาถ่านหกสิบห้า
หกสิบห้า
บาท เนื้อน่อง เนื้อ
เนื้อติดสะโพกครับ
ติดสะโพก ติดมันมีหนังกรอบๆด้วยแน่นอนฮะ
อ่าใช่ครับใช่
ไม่ควรจะพลาดเลยนะครับผม
เออลืมบอกครับ
ยังไงฮะ
อีกอันหนึ่งฮะวันพรุ่งนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษยาว
ครับ ยังไงฮะ ยังไงฮะ
ๆซื้อสิบกล่องนะครับแถมฟรีหนึ่งกล่อง
ครับ อ่า
เราจะมีการสะสมแต้มกันใน
อืม
ไลน์ แอดด้วย
เอาแล้วก็คือ
ก็สำหรับใครที่ซื้อแบบยกออฟฟิศก็รับไปเลยฟรีหนึ่งกล่อง
ครับ ฟรีหนึ่งกล่องอ่ะออฟฟิศมีสิบคนหรือว่ามีห้าคนสั่งเบิ้ลไปกินเช้าเย็นอะไรก็ว่ากันไป
ครับ ใช่ครับ
หลากหลายเมนูของน้องช่วยอุดหนุนแล้วกันเนาะ
อ่า
Facebook กินกับคุณย่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะฮะ
ศูนย์เก้าเจ็ด ครับ เก้าเก้าหนึ่ง เก้าแปดสี่เก้า
เบอร์นี้ add ไลน์ขึ้นไหมฮะ
แอดไลน์ขึ้นครับ
ครับกับ Love Eat on Air ชวนแชร์
ชวนชิม
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณน้องเก๋ครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับสวัสดีครั
ครับผม
ับขอบคุณผู้
บ
บ๊ายบายครับผม
ที่ฟังด้วยนะครับผม
อืม
ช่วง Love Eat Love Eat on Air.